ขอโทษนะเมื่อกี้มันหลุดนะคะ หลุดเข้าไปแล้วนะคะ เรียบร้อย เอาใหม่นะคะ ผู้เล่นที่ติดอยู่ใน PVP ให้พิมพ์คำสั่ง อะไรเนี่ย ช่างมันนะคะ อ่านไม่ออกนะคะ ดินแดน PVP ตายแล้วของตกนะคะ อาจจะนะคะ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่มันหลุดตลอด 10 นาทีนะคะ เพราะมันบันทึกได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ โอเคนะแดนสร้างสรรค์แดนที่ 5 ต้องมีบล็อก protect เท่านั้นอีกแล้วนะคะ มีอันไหนที่ไม่ต้องใช้บล็อก protect ไหมฮะ ผมไม่มีบล็อกไม่มีอะไรเลยนะคะ ไอ้เมื่อกี้โดนฟาดตายไปทีนึง ระแวงแป๊บ <laughs> ระแวงแป๊บท่านผู้ชมดูให้ดีนะคะ เมื่อกี้มันโดนฟาดฆ่าตายไปแล้วนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ให้ตายคือ คิดจะเชือดกันเล่นเลยเหรอ ไม่ อย่ามาเชือดเขานะ เตรียมเพ่นแล้วค่ะ กดรัวแล้ว กดรัวแล้วนะคะ เดินออกไปอีกนะคะ เดินออก เราต้องเดินออกไปอีกนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปเรื่อยๆนะคะ ไปไม่ให้ที่สิ้นสุดนะคะ ห้ามให้พวกนั้นเจอนะคะ เดี๋ยวเราถูกเชือดนะคะ โอเค อันนี้ขุดได้ยัง ไม่ได้ยังไม่ถึงนะคะ ออกไป เฮ้อมีตรงนั้นด้วย ว้าว จอมน้ำสะใจมากเลยค่ะ แต่กลัวจะตายก็คราวนี้แหละค่ะ ที่ไหนอะอะไรอะ คุณได้เดินออกจากเขตป้องกันแล้วสามารถขุดหรือถูบล็อกได้แล้ว โอ้ได้แล้ว อันนี้ล็อกอยู่นะฮะ นี่มันเหมืองหรือว่าอะไรกันเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็จะมาขุดหา อะไรกันแล้วนะคะ เออน้ำแข็งแตกลูก ตายแล้ว ตายแล้ว จม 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 โอ้ นะคะ ชิบหายนะคะ รอบหนึ่งแล้ว รอบที่แล้วก็โดนเชือดนะคะ รอบนี้อะไรเนี่ย หลงทางนะคะ รอบนี้หลงทาง รอบที่แล้วโดนเชือด ยันโตยันโตสีจะได้นะยันโตเนี่ย นะคะ โอ้ นึกว่าไม้ดินนะฮะ อุ๊ย ของใครหรือเปล่า ขอโทษฮะ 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 กลับคืนที่ให้แล้วฮะ กลับให้ฮะ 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 กลับให้ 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 อ้าฮ่าฮ่า ชิบหายนะคะ ดึกแล้ว ตอนนี้เราต้องขุดดินไปแล้วนะคะ ฝังตัวเองนะ ไม่สนแล้ว ฝังตัวเอง ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ดูจากตรงนี้ก็ได้ฮะ โอเคนะ โอ้ ตายลูก ฉันหลุดมามัสไหนแล้วเนี่ย โอ้ สุบุยปุ๋ยนะคะ อะไรอะ มีคนเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้เราติดแงกอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จสมบูรณ์นะคะ ไม่เสร็จสมบูรณ์คราวหน้าเลยละฮะ ตอนนี้ผมกำลังชิบหายอยู่นะคะ เอาติดบล็อกติด นะคะ ติดบล็อกนะคะ เหียนตอนเหียนตอนสกิดก็ได้นะเหียนตอนเหียน ตอนนี้เราก็ขุดดินกันไปก่อนนะคะ ขุดดินรอนะ รอเช้า ระแวงอะ ระแวงแบบสุดกู่เลยนะ อันตรายนะ นะคะ ฟังคืนให้ พระจันทร์อยู่ทางไหนเนาะ พระจันทร์มันอยู่ไหนเนาะ นะฮะ ตอนนี้ก็ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 15แล้วมั้งครับ 15แล้ว 15แล้ว เรายังไม่ได้อะไรเลยนะ นะคะ กวดนะคะ กวดทำอะไรไม่ได้เลย ดินเอาไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ นะคะ เก็บของใส่ในนี้ โอเค อันเนี้ยมันเอาไม่ได้นะคะอาจจะ อะเด อะเด จุด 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 16 นาทีผ่านไปหลุดมาแล้วนะคะ หลุดแล้ว เฮ้ย หลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์นะคะ ชิบหาย เอาเฮ้ย ไงงี้วะ แป๊บนะคะ กาออกเข้าใหม่แป๊บ นะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เซิร์ฟเวอร์หลุดค่ะ เนี้ย งั้นต้อง เอา เข้ารหัสใหม่อีกแล้วนะคะ อะไรเนี่ย ทางทีมงานจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลาทุก 9:30 ถึงเที่ยงนะคะ ก่อนปรับปรุงเสร็จก่อนเปิดนะแล้วทำเพิ่มเติม ลืมอ่านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านให้เสร็จก่อน พอเปิดเว็บไซต์หลักได้ที่อันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะ Minecraft GG นะคะ .com ปรับปรุงคำสั่งวาร์ปนะฮะ อื่นๆ เวลาใช้งานคำสั่งก็ยืนนิ่งรอ 10 วินาทีหลังการใช้งานคำสั่งนะครับ ซื้อหรือขายของในเกมไม่ว่าจะเป็นเงินในเกมหรือเงินทรู โดนเกรียนทางทีม งานจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากตกลงกันเอง อ้าว ผู้เล่นที่ชอบวาง น้ำไปทั่วถ้าทีมงานไปตรวจสอบเจอ จะทำการแบนย้อนหลังผู้เล่นที่รู้ว่ากำลังทำผิดให้รีบไปแก้ไขด้วยนะครับ ห้ามประกาศซื้อขายของในเขตอะไรนะ สแปน หรือจุดเกิดแบบรัวรัว ถ้า GM พบเห็นจะทำการ คลิกเตะทันที ถ้าเตือนแล้วยังไม่ฟังทางทีมงานจะทำการแบน ID นั้นถาวร โอ้โห ถาวรเลยนะ ชิบหาย ถาวรไม่เอานะ สำหรับคนที่เล่นแลกเปลี่ยนของต่างๆในเกมแล้วโดนเกรียนทางทีมงานจะไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นนานไงโดนไปแล้ว ทางทีมงานได้ทำการเปลี่ยนปุ่มทิ้งของจากปุ่ม Q เป็นปุ่ม G แล้วนะฮะ เพื่อป้องกันการทิ้งของผิดนะฮะ โอเคนะคะ เข้าใหม่ เราก็จะเข้าใหม่นะฮะ Nimari นะคะ แล้วก็ CH โอเค อันนี้เลื่อนขึ้นไปหน่อย หน้าจอเลื่อนขึ้นแป๊บ รหัสผ่าน ติ๊ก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 โอเค เรียบร้อย Pay now บอกว่าคงไม่รั่วอีกนะ หลุด ชิบหายไววอดได้หลุดนะคะ ไอเห็นตรงนี้ไหมคะ ไอสีส้มๆที่พิบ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 ตรงโปรแกรมที่มันมีขึ้นขึ้นลงลง8 นาทีนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมอัดนะคะ แต่ชิบหายตรงมันอีก1 นาทีมันก็จะหลุดแล้วนะ จะอัดเป็นอันที่3แล้วค่อยไปตัดต่อนะคะ โอเคค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก รอโหลดนะคะ เกิดอะไรขึ้นฮะ ตรงนี้เป็นไรฮะอ๋อ แหลกแล้วเรียบร้อยนะ นั่นไง ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้กด Subscribe ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รู้สึกว่ามันจะหลุดไปเรียบร้อยค่ะ บายบายค่ะ See you again tomorrow หรือเชียร์บายบาย